คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writer ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับเอ่ยชื่อสมพงษ์ทวี เรารู้จักกันดีในฐานะกวี นักเขียนและนักแสดงสดด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงนี้หล่อหลอมกันเข้าเป็นสมพงษ์ทวีในวันนี้ครับ วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับ ที่พี่สมพงษ์ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในหลายๆเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นความเป็นไปเป็นมาการก่อร่างสร้างตัวตนของสมพงษ์ทวีในถนนสายหนังสือนะครับ และที่สำคัญครับ ผลงานชิ้นล่าสุดของพี่สมพงษ์นั่นก็คือคนของซ่อนกลิ่นนะครับ ที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้เป็นอย่างไรนะครับ ความเป็นมาจุดเด่นหรือว่าเกร็ดต่างๆที่น่าสนใจของผลงานชิ้นล่าสุดนี้จะมาสู่คุณผู้ฟังในวันนี้ผ่านการพูดคุยกัน ตอนนี้พี่สมพงษ์อยู่ในสายกับเรา สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับผม
ครับ ขอบคุณพี่มากๆนะครับที่ให้เกียรติกับรายการนะครับ
ยินดีอย่างยิ่งครับ
ครับผม เดี๋ยวก่อนจะไปถึงเรื่องหนังสือนะฮะ เอาเรื่องแรกก่อนเลยครับพี่ อยากจะขอพี่ช่วยเล่าให้เราฟังนิดนึงครับว่าเริ่มต้นสนใจงานเขียนได้ยังไงครับ
โอ้โห ตั้งแต่เด็กๆอะครับก็เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ
ครับ อืม
นะครับ ชอบอ่านมาแต่เด็กเลยแล้วก็ที่บ้านมีหนังสือเยอะนะฮะ
ครับ
เอ่อ คุณแม่บุญธรรมผมเนี่ย ท่านเป็นคนชอบอ่านหนังสือ
ครับ
ผมก็รู้จักหนังสือ เอ่อ ใน ในสมัยนั้นเขาเรียกประโลมโลกใช่ไหมฮะ ก็
อืม
รู้จักหนังสืออย่างพลนิกรกิมหงวน
อ๋อครับ
เอ่อ นักเรียนนายร้อยนะฮะ
อืม
วนิดา นี่ผมก็อ่านมาตั้งแต่สมัยพิมพ์ครั้งแรกเลย
ครับ
อยู่ในตู้ อยู่ในตู้ไม้ เอ่อ คุณแม่ คุณแม่บุญธรรมเก็บเอาไว้นะฮะ
ครับ
เราก็ได้อ่านเริ่มต้นจากตรงนั้นมา เอ่อ ด้วยว่า ด้วยว่าผมนี่เป็นคนที่ถูกเลี้ยงมาแบบค่อนข้างโดดเดี่ยวหน่อย
อืม
บ้านมีแต่ผู้หญิง
ครับ
แล้วเราก็เป็นผู้ชายคนเดียว ก็เขาผู้หญิงเขาก็ไปเล่นของเขา
อืม อ่าใช่ครับ
เราเป็นเด็กผู้ชาย เราก็
อ๋อ
คนเดียวอะฮะ มันไม่รู้จะทำอะไร
ครับ ครับ
ก็ควักหนังสือมาอ่านนะฮะ ควักหนังสือมาอ่าน จำได้ว่าหนังสือเล่มแรกๆที่อ่านแล้ว แล้วชอบ น่าจะเป็นถ้าผมจำไม่ผิดนะผมไม่ลืมเลือนไปซะก่อนน่าจะเป็นเมาคลีลูกหมาป่า รัดยัดคิปริง
ครับ ครับ
นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของของการมาเป็น คนเขียนหนังสือนะฮะเริ่มเมื่อเริ่มอ่านมากๆเข้าก็รู้สึกอยากเขียนก็เริ่มต้นเขียนนะฮะเริ่มต้นเขียนแบบสมัยนู้นจะเอ่อจะมีรายการวิทยุอะครับที่จะให้คนส่งเรื่องแต่งสั้นๆโดยเฉพาะเรื่อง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 ผีนะฮะไป
อืม
ไป ไปออกอากาศไปอ่านออกอากาศ
อ๋อ ถ้าเรื่องไหนได้อ่านนี่ก็แสดงว่าจะได้รับค่าเรื่องด้วยใช่ไหมครับ?
สมัยนั้นไม่ทราบเลยครับไม่ทราบเลย
อ๋อครับผมครับผม
เราเพียงแต่เราฟังแล้วเราก็อยากมีเรื่องของเราให้เขาอ่านออกอากาศบ้าง
อืม อืม
จำได้ว่าส่งไปเรื่องหนึ่งแต่ก็ได้พอส่งไป แล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้ติดตามฟังในทุกคราวอะฮะ
ครับผม
ก็เลยไม่รู้ว่าได้อ่านได้อ่านหรือเปล่าได้อ่านออกอากาศหรือเปล่าแต่จำชื่อเรื่องได้นะชื่อเรื่องเท่าโพรงเท่าโพรงเป็นเรื่องผี
อืม ครับ
ผีประมาณไหนก็จำไม่ได้แล้วมันนานมากไม่มีสำนักไว้
<chuckles> อืม
ตั้งแต่ผมเด็กๆอะฮะตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบ
ครับ โอ้โฮ น่าสนใจมากเลยนะครับ แสดงว่าเรื่องผีเนี่ยขายได้ตลอดว่างั้นเถอะนะพี่นะ
ทุกวันที่ก็ยังขายได้อยู่
ครับผม ใช่ครับ
เนาะเออ
แล้วคราวนี้เนี่ยมาในส่วนของการเขียนงานจริงจังตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่?
เออสมัยเขียนแรกๆเลยเนี่ยเราก็เขียนแล้วก็เขียนให้ให้พ่อบุญธรรมอ่าน
ครับ
ถือว่าคุณพ่อบุญธรรมนี่อาจจะเป็นเหมือนเป็นครู
อืม
เป็นครูการสอนวรรณกรรมให้ผมรู้ว่าควรมีอะไรเป็นอะไรเป็นคนแรก นะฮะเขาก็ไม่ใช่นักอ่านอะไร มากมายแต่ว่าคุณแม่บุญธรรมผมอ่านมากกว่าแต่แต่ท่านเสียชีวิตไปก่อนผมจำความได้
ครับ
ทิ้งแต่มรดกหนังสือไว้ตู้สองตู้ให้ผมได้อ่าน
อืมอืม ครับผม
คราวนี้คุณพ่อบุญธรรมก็ พอแล้วผมเขียนผมก็อย่าไปให้ท่านอ่าน ท่านก็แนะนำว่า มันจะต้องมีเค้าโครงเรื่องอ่านี่คือ
อาครับ
อย่างแรกที่ผมได้รับรู้มาว่าอ๋อนวนิยายนี่หรือเรื่องสั้นนี่มันต้องมีเค้าโครงเรื่อง
ครับ
จะต้องมีเหตุการณ์ พาให้ตัวละครเนี่ย ทำอะไร แล้วก็ไปสู่จุดจบ ทำอะไรแล้วก็ไปสู่จุดจบแล้วก็มีพระเอกมีนางเอกนะมีอะไรนี่นี่คือ
ครับ อาๆใช่
คือสิ่งที่คุณพ่อบุญธรรมผมสอน
ครับ
เอ่อ แล้วก็พยายามจะเขียนแบบนั้นมา เรื่อยๆจนกระทั่งมาเข้าเรียนอาชีวะ ก็เลยหยุดการเขียนไปนะฮะหยุดการ
อืม
ไปแต่การอ่านก็ยังอ่านอยู่เป็นระยะระยะ
ครับ ครับ อืม แสดงว่ามีความต่อเนื่องนะพี่เนาะ เรื่องการอ่านเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สะสมนะครับ แต่ว่าการเขียนเนี่ย โอเค ภาวะบางอย่างมันอาจจะทำให้เราต้องหยุดต้องเว้นไปเนาะ แต่ว่าความรู้สึกอยาก
ใช่ใช่
อยากเขียนเนี่ยยังมีอยู่ตลอดใช่ไหมครับพี่?
โอ้มีอยู่ตลอดฮะมีอยู่ไม่ไม่ไม่เคย
ครับผม
ไม่เคยหายไป
ครับ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยจริงๆนะพี่เทียบกับปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนเวทีประเภทพวกนิตยสารวารสารมันเยอะกว่าทุกวันนี้มากเลยใช่ไหมครับพี่
ครับพอผมเรียนเรียนอาชีวะจบเนี่ย ก็ ก็มาเขียนหนังสืออย่างจริงจัง
ครับ
เวทีนี่เยอะมาก
ครับ
ผมว่าเวทีนี่ อาจจะเยอะกว่าคนที่อยากเขียนในช่วงเวลานั้นด้วยซ้ำไป
อ๋อครับ
ผมว่าคนในช่วงเวลานั้นที่จะรักการเขียนจริงๆไม่เยอะนะ
ครับ
ไม่เยอะ แต่เวทีนี่เยอะมาก
อืม
ทั้งรายวัน
ครับ
รายสัปดาห์
อืม
รายปักรายเดือนโอ้ดีเต็มไปหมด
แม่ ถ้าเทียบกับสมัยนี้นะฮะคนอยากเขียนเยอะขึ้นเนาะแต่เวทีก็หดหายไปนะ
น้อย
ไปอยู่บนออนไลน์ซะมากอะนะฮะอืม
ใช่ ใช่ฮะใช่
ครับผมครับและในผลงานทั้งหมดที่พี่เขียนมาเนี่ยอันนี้อยากจะถามเป็นความรู้นะครับว่าในผลงานทั้งหมดที่พี่เขียนมาเนี่ยมีเรื่องไหนหรือมีเกรดอะไรอยากจะเล่าให้เราฟังบ้างไหมครับพี่
เออเกรดเหรอส่วนใหญ่ผมเขียนเนี่ยมันก็เอ่อถ้าเป็นเรื่องสั้นนะฮะเรื่องสั้นเนี่ย
ครับ ครับ
จากจำนวนทั้งหมดที่ผมเขียนเนี่ยสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เป็นประสบการณ์จริง เป็นจะพูดว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตผมเลยก็ว่าได้
ครับ
นะฮะในจำนวนทั้งหมดสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเป็นเรื่องที่ เอ่อขโมยมาจากชีวิตคนอื่นหรือสิ่งที่เราไปเห็นมา
ครับครับ
แล้วเราก็มาเขียนนะฮะอันนี้เราพูดถึงเฉพาะเรื่องแต่ง
ครับผม
เรื่องเรื่องสั้น แต่ส่วนส่วนบทกวีอะไรพวกนี้มันก็เป็น บางครั้งมันก็ไม่ไม่ได้มีพล็อตอะไรไม่ไม่ได้มีโครงเรื่องอะไร
ครับ
เป็นเพียงแต่การพรั่งพรูของของสภาวะภายใน
อืมใช่ใช่พูดถึงหนังสือนะพี่นะคือรวมเล่มเนี่ยพี่พี่มีรวมเล่มของตัวเองหลายเล่มแล้วใช่ไหมพี่
เยอะเหมือนกันน่าจะเป็นสิบ
ฮะ ใช่ใช่นะแล้วมีเล่มไหนที่อยากจะเอ่ยถึงบ้างไหมครับพี่
เออลายเถาวัลย์
ครับ
ลายเถาวัลย์นี่มันเป็นแบบมันเป็นคล้ายๆเป็นร้อยร้อยแก้วมั้ง
ครับ
ผมว่าผมกลับมาเขียนด้วยชั้นเชิงแบบนั้นอีกในปัจจุบันไม่ได้อะไม่รู้ทำไมพยายามที่จะ เอ่อหวนกลับมาเอาชั้นเชิงแบบนั้นมาเขียนอีกมันทำไม่ได้
ครับ
แต่ก็เป็นเล่มที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะฮะไม่มีใครกล่าวถึงเท่าไหร่
ครับผม
ลายเถาวัลย์
เนี่ยคุณผู้ฟังฟังแล้วเนี่ยต้องไปตามนะครับว่ายังพอจะหาในร้านหนังสือหรือในอะไรได้อยู่ไหมนะฮะลายเถาวัลย์เนี่ยต้องไปตามหาครับ
ครับเห็นเห็นมีบางทีก็มีตามพวก
ครับ
เว็บหนังสือเก่าอะไรก็บางทีก็เห็นเขาเขามีมาขายอยู่เหมือนกัน
อ๋อ ครับครับเป็นเรื่องที่เราต้องตามครับคุณผู้ฟังครับอันนี้มาถึงผลงานชิ้นล่าสุดคนของซ่อนกลิ่นเนี่ยเพราะว่าเป็นผลงานที่น่าสนใจมากนะฮะมันเป็นรวมบทกวีใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเป็นรวมบทกวี
ฮะ
เป็นรวมบทกวีที่คัดคัดสรรจาก บทกวีที่ส่วนใหญ่แล้วผม ผมนำเสนอไว้ในใน เฟซบุ๊ก นะฮะ
ครับ
แล้วก็ได้น้องผู้หญิงคนหนึ่งมาช่วยคัด ช่วยคัด ก่อนหน้านั้นก็เป็นเป็นการคัดสรรรวมบทกวีจากทั้งหมดที่ผมเขียนเลยนะฮะ
ครับ
พิมพ์โดยสำนักพิมพ์สมมุติ
ครับ
ชื่อเล่มว่า สูญญการ แล้วแล้วสูญญการพิมพ์ไปเมื่อสัก สี่ห้าปีมาแล้ว
ครับ ครับ
ก็เล่มเล่มเล่มนี้ก็ก็ถึงเกิดขึ้นนะฮะคือคือ เอ่อ ที่ที่ปรากฏอยู่ในเมื่อสองเดือนที่แล้วอะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
คนของซ่อนกลิ่นเป็นบทกวี มีคัดสรรเรื่องสั้นไว้อยู่เรื่องอยู่อีกเล่มหนึ่งแต่ว่า คงรอจังหวะโอกาสอยู่
อืม อืม นะ อยากอ่านครับพี่ ถ้า ถ้าตีพิมพ์ออกมาแล้วเนี่ยส่งข่าวด้วยนะพี่ เราจะได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะฮะ
ได้ครับด้วยความยินดีเลยครับ
ครับผม คราวนี้กลับมาพูดถึงเรื่องคนของซ่อนกลิ่นนิดนึงครับพี่ ว่าข้างในเนี่ย พี่พอจะสรุปให้เราฟังได้ไหมครับพี่ว่ามีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างครับผม
คือ บทกวีของผมเนี่ยในในช่วงหลังๆเอาว่าสักสี่ห้าปีหลังจาก
ครับ
ที่ตีพิมพ์ สูญญาการไปนะฮะผมความคิดของผมมันอาจจะ
ครับ
เปลี่ยนไปด้วยว่าอายุที่มากขึ้นนะครับ ด้วยอายุที่มากขึ้นด้วยความ การใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปบ้างในบางแง่มุมนะฮะทำให้บทกวีผมอาจจะมีความ ขรึมลงนะฮะ
อืม
มีความขรึมลงมีความหม่นมัวลงไปอีกกว่า กว่าแต่ก่อนที่ที่มันหม่นมัวอยู่แล้วก็หม่นมัวลงไปอีก แล้วก็อาจจะเป็นการตั้งคำถามเกี่ยวกับความหมายของชีวิตมากขึ้นนะฮะ
ครับ
การมีชีวิตอยู่การดำรงอยู่แล้วก็ การดับสูญไป นะฮะทั้งหมดนั้นมันมันมันมีมีอยู่ในชีวิตเพื่ออะไรเรามาจากไหนอยู่ไปเพื่ออะไรแล้วเราจะไปทางไหน
ใช่ ครับ
นะครับอันนี้มันก็อาจจะเป็นวิธีการมองที่อาจจะไม่ใช่บทกวีที่ให้ทางออกอะไรนักนะครับแต่ว่ามันเป็นบทกวีที่ แสดง แสดง สภาวะของความเป็นมนุษย์ในแง่มุมต่างๆออกมาให้ได้เห็นกันได้ได้ให้ได้เรียนรู้กัน
ครับ
ได้ให้คิดและไตร่ตรองเพื่อนำไปใช้นำไปปรับปรุงตัวเอง ในแง่มุมต่างๆเท่าที่ผมเชื่อว่ามันจะยังประโยชน์ได้นะฮะแต่ว่ามันไม่ได้บทกวีที่ให้ทางออกจริงๆจังๆไม่ได้บทกวีที่เขียนโดยผู้ที่เข้าถึงสิ่งต่างๆไม่ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ผมเข้าไม่ถึงอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าเอ่อคือ
ครับ
คือผมพูดอยู่เสมอหรือรู้สึกอยู่เสมอว่าผม
ครับ
ผมไม่ใช่คนดีแล้วก็ เอ่อไม่ใช่คนที่ เอ่อเห็นอะไรชัดเจน
ครับ
นะครับผมก็ยังเป็นมนุษย์ที่ยังมีกิเลสหนายังมีปัญหา
ครับ
ยังมีการตั้งคำถามอยู่เยอะแยะไปหมดนะฮะ ในบางครั้งเนี่ยผมอาจจะเคยภาคภูมิใจว่าตัวเองเป็นกวี
ครับ
แต่ในช่วงหลังๆผ่านมาผมรู้สึกว่า ถ้าเรายังเป็นคนดีไม่ได้ เราก็เป็นอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นบางทีเราก็อาจจะไม่ใช่กวีก็ได้ในเมื่อเราก็ยังตามหาความดีของตัวตัวเองอยู่
อืม ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนสิ่งแรกที่มนุษย์ทุกคนควรจะตามหาคือตามหาความเป็นคนดี ถ้าเป็นคนดีได้เป็นอะไรก็ได้โดยไม่ต้องบอก
ครับ อืม
ครับผม
เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับคุณผู้ฟังครับ แล้วก็
ครับ
คุณผู้ฟังเชื่อไหม ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ยนะ น่าสนใจมากเลยนะงานของพี่สมพงษ์เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะเล่มล่าสุดเนี่ยนะฮะ คนของซ่อนกลิ่นเนี่ย ขออนุญาตพี่สมพงษ์ก็แล้วกันนะครับว่าช่วยให้คุณผู้ฟังได้เห็นภาพมากขึ้นเนี่ยนะฮะ ผมไปหาข้อมูลมาแล้วก็ได้ทราบมาว่าในเนื้อหาเนี่ยมีแบ่งออกเป็นสี่หมวดนะครับ
ครับ
กลิ่นมนุษย์ ละเริงกลิ่น แสงแดดประวัติศาสตร์ แล้วก็ part สุดท้ายหรือภาคสุดท้ายก็คือ คนของซ่อนกลิ่นนะฮะ แต่ละชื่อแต่ละคำเนี่ยมีความหมายทั้งนั้นนะคุณผู้ฟังนะ อยากรู้ต้องไปอ่านครับจริงๆนะ ต้องไปอ่านเพื่อที่เราจะได้เข้าใจความคิดหรือสารที่กวีอ่ะพี่จะไม่เรียกตัวเองว่ากวีแต่ผมเรียกก็แล้วกันนะว่าเป็นสารที่กวีต้องการจะสื่อสารเนี่ยนะฮะ
ครับ
ต้องการจะสื่อออกมาให้ถึงเราในฐานะผู้อ่านว่าเขาคิดอย่างไร และเราในฐานะผู้อ่านเนี่ยเรารับสารนั้นมาแล้วเราจะพินิจพิเคราะห์เราจะจัดการกับมันยังไงนะฮะ ตรงนี้ผมว่านี่คือกระบวนการที่ไม่มีวันจบสิ้นนะคุณผู้ฟัง แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะฮะ แล้วจริงๆเนี่ยพี่แย้มมาเมื่อกี้เนี่ยก็เลยอยากรู้ต่อไปเลยนะครับว่ารวมเรื่องสั้นคัดสรรของพี่เนี่ย พอจะมีกำหนดไหมฮะว่าประมาณเมื่อไหร่ครับพี่
ไม่รู้เหมือนกันสำนักพิมพ์เขาก็บอกว่าขอรอเวลา
อืม ครับ
ก็ก็รอเขาอะนะฮะนี่เพราะว่าเอ่อรวมรวมคัดสรรบทกวีเอ้ยรวมคัดสรรเรื่องสั้นเนี่ยมันมันค้างคาวนานมากแล้วแล้วก็
ครับผม อ่าครับ
เอ่อผมเชื่อว่า คัดสรรนี่ผมก็ไม่ได้ให้คนในวงวรรณกรรมคัดนะผมให้คนในวงการอื่นคัดคืออาจารย์ถนอม
อ๋อ
ชาภักดี
อ๋อ ครับ ครับ
เป็นนักวิจารณ์ศิลปะเป็นคนคัดนะฮะ
ครับ
ก็อยากได้มุมมองที่มันแปลกออกไปที่มัน
อ๋อ
เอ่อเป็นการมองแบบ ให้เอาคนที่มีความชำนาญทางทัศนศิลป์มามอง
ครับ
วรรณกรรม
อืมอืม
นะฮะ ก็ก็อาจารย์ถนอมแกก็คัดเอาไว้ ดีทีเดียวแล้วก็เขียนคำนำเอาไว้
ครับ
รอเวลานิดหนึ่งผมก็ยังไม่รู้คงคง คงให้คำตอบชัดๆไม่ได้
ไม่เป็นไรครับ
หรือ หรืออาจจะอีกนาน
นะ
ยังไงผมก็ยังยังไม่ทราบ
อืม ครับผม
แต่แต่ว่า ยังไงมันก็ต้องออกมานะฮะจะจะช้าเร็วนะฮะ
ใช่ๆพี่ ครับ รอครับ รอครับ
ครับ
ผม ผมว่าพี่บอกเราในวันนี้เนี่ยดีที่สุดครับ เพราะว่าเราจะได้รอนะครับ แล้วก็เมื่อออกมาแล้วเราจะได้ช่วยกันสนับสนุนนะคุณผู้ฟังนะ ผมว่านี่เป็นเรื่องที่
ครับ
ที่สำคัญมาก การที่คนคนหนึ่งจะเขียนบทกวีจะเผยแพร่ออกมาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนี้มีช่องทางเยอะครับ ช่องทางออนไลน์อยู่บน เอ่อ สื่อต่าง ๆ นานานะ แต่ยังไงยังไงเนี่ยก็สู้การพิมพ์ไม่ได้อะ
อันนี้คือผมผมผมทำงานศิลปะเนี่ยมาตลอด
ครับ ครับ
เรียกว่าอาจจะตั้งแต่ วัยเด็กจนกระทั่ง หกสิบสองนะฮะปีนี้ผมหกสิบสอง
ครับ
ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยคิดว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถเลี้ยงตัวเองได้ด้วยการทำงานศิลปะหรือการเขียนหนังสือ
ครับ
แต่ก็ไม่เคยท้อ เพราะว่าผมเชื่อว่าสิ่งที่ที่ผมทำเนี่ยมันไม่ใช่อาชีพมันเป็นลมหายใจ ผมจะบอกกับเพื่อนสนิทสนิทว่าการทำงานศิลปะของผมไม่ว่าจะแขนงไหนก็แล้วแต่เหมือนการหายใจถ้าคนเราหรือตัวผมเองหรือคนอื่นๆเนี่ยถ้าไม่หายใจก็ตาย ผมไม่ทำงานศิลปะก็เหมือนผมไม่ไม่หายใจแล้วถ้าผมไม่ทำผมก็ตาย เพราะนั้นมันไม่ใช่อาชีพแต่มันคือชีวิตของผม
ครับ
แต่ที่ของผมก็คือผมขายพระขายของเก่าขายอะไรผมประกอบ
อืม
อย่างอื่นเพื่อจะเลี้ยงตัวเองให้มีชีวิตอยู่เพื่อจะยังชีวิตอยู่แล้วก็ทำงานศิลปะแขนงต่างๆที่ เอ่อที่ผมเชื่อว่าผมทำได้แล้วเชื่อว่ามนุษย์ จะถูกพิสูจน์ด้วยสิ่งที่เขาทำ นะฮะสิ่งที่เขาทำเอ่อถ้าเขาทำในสิ่งที่เขาทำได้อย่างดีที่สุด มันก็จะพิสูจน์ตัวเขาว่าเขาสามารถจะเป็นคนที่ จะยังประโยชน์ต่อโลกต่อโลกนี้ต่อปุถุชนต่อต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันในวันข้างหน้าได้อย่างไร
ครับ
เนี่ยส่วนอาชีพนั้นเป็นแค่ ทำให้ มีข้าวกินยารักษาโรค
ครับ
มีบ้านอยู่เอ่อเสื้อผ้าใส่เพราะฉะนั้นผมผมถึงทำงานศิลปะ
ใช่ๆเนี่ย
หลายแขนงมากเพราะว่าผมรู้สึกว่าผม
ครับ
เอ่อผมอยู่แล้วผมเคยมาเพื่อสิ่งนี้
ครับ
ที่เป็นศิลปะถ้าผมทำได้ผมทำเลย
อืม
เอ่อผมเป็นนักแสดงนะเขียนเขียนบทหนังเขียนบทโทรทัศน์
ครับ ใช่ๆ ๆ
กวีเขียนเรื่องสั้นนวนิยายความเรียงบทวิจารณ์ศิลปะวิจารณ์วรรณกรรม ทำหมดเลย ทำ performance เขียนรูปนะฮะทำศิลปะ
ใช่
เอ่อแสดงสดแสดงสดบทกวีซึ่ง ซึ่งตอนหลังๆทำเยอะมากแสดงสดบทกวีนี่เพราะว่า ก็อย่างอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่คือเขียนแล้วไม่มีคนอ่าน
ฮะ
เมื่อคุณไม่อ่านผมก็ไปอ่านให้คุณฟัง
ใช่
มันก็เป็นยุคเก่าๆคือคือ กวีเกิดขึ้นด้วยด้วยการอ่านใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โบราณโบราณ คนไม่อ่านกวีแต่ว่าจะกวีจะขับจะขับลำให้ให้คนอ่านผมว่าทุกวันนี้ในเมื่อคุณไม่อ่านผมก็อ่านให้คุณฟังเท่าที่เราจะทำได้
อืม ครับ
ผมก็แสดงให้คุณดูแสดงให้คุณฟังใน
อืม
กวีในนามของบทกวีนี่
ครับ
ผมว่ามันมีทางออกเยอะแยะผมไม่เคยไม่เคยเสียใจว่าคนอ่านน้อยลงไม่เคยตัดพ้อต่อว่าใครก็มันมีทางออกมันมีทางออกบทกวีผมก็อาจจะไปปรากฏอยู่ตรงนั้นตรงนี้
อืม ใช่ ครับ
ในเมื่อ บนหน้าหนังสือบนแผ่นกระดาษคุณไม่อ่านแล้วมัน มันบทกวีมันจะอยู่ได้แค่บนบนแผ่นกระดาษหรือผมก็ไปบนเคยเคยทำงานชุดหนึ่งเขียน
ครับ
ไปเขียนบทกวีกับเพื่อนๆเขียน
ครับ
ในผนังห้องน้ำ
อ๋อ
เคยเห็นไหมเวลาเข้าไปฉี่มันก็จะมีเขียนตลก
ใช่ ๆ
เอากวีเข้าไปเขียนเอาบทกวีตรงไหนก็ได้เขียนบนใบไม้เขียนบนต้นไม้เขียน
อืม
เอ่อเขียนบนพื้นทรายทำมาหมด
ครับ
เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ปรากฏชัดเจน
ครับ
ที่คนวรรณกรรมจะจะจะมองเห็นแต่คนศิลปะบางกลุ่มบางแง่มุมก็ก็จะเห็นสิ่งนี้ที่ผมทำอยู่
อืม ครับ อืม เนี่ย เนี่ยคุณผู้ฟังครับ เวลาสั้นๆเนี่ยนะ คุยกับพี่สมพงษ์แป๊บเดียวเนี่ย เราได้ข้อคิดได้มุมมองมากมายเลยทีเดียวที่ผมชอบที่สุดเลยนะ ก็คือ การสร้างงานศิลปะเนี่ยมันคือลมหายใจนะ ความชัดเจนตรงเนี้ยนะ ย้อนกลับไปฟังได้นะครับว่าพี่สมพงษ์พูดว่ายังไงนะ ผมว่าตรงเนี้ยชัดเจนที่สุดเลยนะ โอเค อาชีพคือสิ่งที่ทำให้เรามีข้าวกิน มีปัจจัยสี่ดำรงชีวิตอยู่ได้นะ แต่ว่าสิ่งที่ลึกกว่านั้นก็คือเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของลมหายใจนะ ตรงนี้ผมว่าสำคัญที่สุดเลยนะ แล้วก็จริงๆเลยต้องขอบคุณพี่สมพงษ์มากเลยนะครับ ที่ให้กำลังใจกับเราอย่างเงี้ยนะฮะ ขอบคุณมากๆเลยพี่ครับ
ครับด้วยความยินดีอย่างยิ่ง
ครับแล้วก็ตอนนี้มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วครับ พี่ก็ เอ่อ จริงๆก็อยากคุยนานกว่านี้นะฮะ แต่ว่าเกรงใจจะพักผ่อนด้วยนะครับ พี่ก็เอาขออนุญาตเอาเป็นว่าในช่วงท้ายตอนนี้ขอพี่อยากฝากอะไรถึงเพื่อนเพื่อนนักเขียนน้องๆนักเขียนรวมถึงนักอ่านด้วยครับพี่ครับ
ได้
เชิญครับ
ครับเอ่อก็อยากให้อ่านกันนะนะนักอ่านก็ก็หน้าที่ของนักอ่านก็อ่านก็อ่านกันอ่านให้มากนะผมว่าการอ่านนี่ผมผม ผมเชื่อเลยว่าการอ่านมันทำให้เราเติบโต
ครับ
นะครับผมเป็นคนที่เรียนรู้จากการอ่านเยอะมากเพราะว่าเรียนรู้จากสถาบันการศึกษาผมเนี่ยผมน้อยมากผมการศึกษาตามวุฒิเนี่ยผมผมน้อยมาก
ครับ
แต่เชื่อว่าจากการเรียนรู้ด้วยการอ่านหนังสือต่างๆเนี่ยมันยังประโยชน์ต่อชีวิตผมมากทีเดียวแล้วก็หลายๆคนที่ ที่แวดล้อมผมเนี่ยที่ผมประกอบงานอาชีพเนี่ยผมได้เห็นว่าคนที่มีการอ่านที่ที่เยอะนะฮะจะมี มีมีวิถีชีวิตมีวิธีคิดที่ที่ดีงาม
ครับ
ผิดกับคนที่บางทีการศึกษาสูงแต่อ่านน้อยก็
อืม
เท่านั้นนะฮะในนี่นี่ส่วนตัวนะมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ว่า
ครับ
ด้วยใจที่ว่าผมเป็นคนที่รักการอ่านส่วน น้องๆนักเขียนนะนะฮะอย่าไปคิดอะไร ว่าคนจะอ่านเรามากคนจะอ่านเราน้อยคือเขียนไปเถอะถ้าตราบใดที่เรายังรู้สึกว่าการเขียนนั้นเป็นลมหายใจของเรา
ครับ
เขียนไปนะฮะเขียนไปไม่ว่าคุณจะเขียนอะไรก็แล้วแต่เรื่องสั้นบทกวีนวนิยายความหรือเขียนอะไรก็แล้วแต่บันทึกอะไรต่างๆทำไปเลย ทำไปให้สุดชีวิตของคุณเลยทำไปให้สุดความสามารถของคุณเลย แล้วมันจะปรากฏมาแบบไหนมันจะสิ้นสุดลงตรงไหนคนจะยอมรับหรือไม่ยอมรับนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ขอให้คุณภูมิใจในสิ่งที่คุณได้เขียนเท่านั้นเองนั่นคือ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 คุณค่าของการเขียนนะฮะการเขียน อยู่ตรงที่ว่าคุณต้องอ่านให้มากก่อนอ่านให้มากคิดให้มากรู้สึกให้มากเขียนให้มากแล้วมันก็จะประโยชน์ต่อต่อคนข้างหลังของคุณต่อไป
อืม ขอบพระคุณพี่มากๆเลยครับ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับ ข้อคิดเหล่านี้นะครับ แล้วก็ยังไงเราคงมีโอกาสได้พูดคุยกับพี่อีกนะครับ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพนะครับพี่ครับ ขอบพระคุณมากๆครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก สวัสดีครับผม
ที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม อำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ชัยจักรทวยุทธานนท์บันทึกเสียงและดำเนินรายการ โดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน กลับมาพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ